สวัสดีครับ ตอนนี้มีเพื่อนบ้านมาแจ้งนะครับ ว่ามีคนเมานอนอยู่ข้างทางนะครับ เมาอยู่ข้างทางบ่ตา
ต้นเคียงต้นไม้นี่
เดี๋ยวผมกำลังจะเดินไปดูนะครับ กับตา ตามาแจ้งว่ามีคนเมาอยู่ข้างทางนะครับ กลัวเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ ครับ โอ้ย ขนคิงลุกแล้ว
ตาเห็นอยู่ไส
นี่ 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 จักรยานสีเขียวใบไม้นี่ สงสัยคนมาเช่านี่แหละ
เยื้องๆ บ้านผมไปนะ
นี่ นี่
บ่แม่นคนมาใส่ด่างมื้อเช้านี่บ่
ของคุณสิแม่นวะ
เดี๋ยวผมกำลังเดินไปดูนะครับ ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
โอ้ย ตากระใจบ่ดีแล้วจังซี่นะ
นี่คนมาแจ้งนะครับ คุณตาบ้านข้างๆ นะครับ เขาไปเจอพอดี จักรยานล้มบ่ตา
นั่นน่ะ นอนมูบอยู่นั่นแหละเขา คุดคู้
นอน ไม่รู้
ย่านตาย แต่ผีบ่ย่าน
ไม่รู้มี
ตาย กลัวเขาตายจังซี่ล่ะ ไปใกล้ๆ ผมก็บ่ย่านดอก
ไม่รู้นอนหลับหรือว่าหมด อ๋อ
นั่น เห็นบ่ ขับไข้ขับข้าวตัว
เขามาวางตะข่ายเมื่อเช้านี้นะครับ
ตาย เออ เออ เอา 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 เอากัน
อ๋อ ยังกระดิกอยู่ บ่ ปล่อยไว้นี่ละ ปล่อยไว้นี่ละ
โอ้ ด่างยังอยู่หั่น
ด่างยังอยู่หั่น เออ นี่ถ่ายเป็นหลักฐานนะครับ อันนี้ก็ยังปลอดภัยนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เป็นปลอดภัยนะครับ เออ พี่ในหมู่บ้านหมู่ 9 นะครับ กระดิกอยู่ กระดิกอยู่ บ่ตาย ครับ
เดี๋ยวเอาน้ำเย็นมาฟัง
บ่ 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 เดี๋ยวก็ฟื้น แค่ <laughs> จวดหลายโพด
โอ้ย ย่านตายตัวนี้ แต่บ่ย่านผีดอก
แก้หนาวหลายโพด
ว้า
เออ กินน้อยเป็นยานะครับ กินหลายเป็นแบบนี้นะครับ
ปล่อยก็เรานอนนี่สิเนาะ
ปล่อยแล้วนอนแบบนี้
ตาก
ครับ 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 บ่เป็นหยังครับ ครับ ขอบคุณครับ เออ บ่เป็นหยัง
อย่ามานอนอยู่จังซี่เด้อ ตายเลยซั่นน่ะ
บ่ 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 ยังมีชีวิตอยู่ ยังกระดิกอยู่ เขายังส่งสัญญาณอยู่นะครับ ลูกพี่ เออ ยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่ ฮัลโหล <laughs> นิ้วยังกระดิกนะครับ <laughs> พักพวก <laughs> พักพวกกันนะครับ มาวาง
นอนในบ้านนี่ก็ได้
บ่ติงแล้วล่ะ ขยับบ่ได้ว่าซั่นก็ต้องลากว่าซั่น เราขยับอยู่ ต้องอุ้มอ่ะ ครับ พอเราฮู้ตัวเราอยู่ เราติงบ่ได้ ถ้าขยับปุ๊บเป็นอ้วกครับ เออ สายแข็ง จุดจบสายแข็งครับ เออ ลาวไปกิน <laughs> ผัดปลาอยู่ โอ้ ไอ้นั่นแหละ
แล้วเมื่อเช้า
<laughs>
นั่งกิน
บ่เป็นหยัง แล้วลาวยังเข้าข้างทางอยู่ บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผ
โอเค โอเค นะ
ครับผม ครับ เออ โอเค บ่เป็นหยังครับ โอเค นอน นอนตามสบาย
ครับ ครับ
โอเคครับ
อย่ากระเสือกกระสน เอาหัวไปไกลถนนเด้อ
นี่ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็อยู่หน้าบ้านตาไม่เป็นไรนะครับ เออ นี่คือว่าอยู่ในความปลอดภัย ขอจบการรายงานแค่นี้ครับ <laughs> จุดจบสายจวด